สวัสดีค่ะ พบกับช่อง RAINBOWPOLIS ช่องที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับประโยชน์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติ ที่อาจไม่เคยรู้ ยังทันนะคะ ลูกพลับอาจช่วยคุณได้ หากไม่อยากมีอาการเหล่านี้ ผลไม้ที่หลายคนมองข้าม แต่ถ้าได้ทราบถึงประโยชน์ จะต้องรีบหามากินโดยไวแน่นอนค่ะ ลูกพลับมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศจีนนะคะ ถือว่าเป็นผลไม้มงคลด้วย แสดงถึงความมั่งมีและอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากผลสุกจะมีเปลือกสีเหลืองดั่งทองคำ ในประเทศไทยก็มีปลูกกันทางภาคเหนือ หรือพื้นที่สูงที่มีอากาศหนาวนะคะ ลูกพลับนั้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ดอกสีเหลืองคล้ายระฆัง ส่วนผลลูกพลับจะมีหลายทรง ทั้งทรงแบน ทรงกลม และทรงกลวย ผลอ่อนของเขาจะมีสีเขียว เมื่อแก่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เนื้อแข็งกรอบ และเมื่อสุกก็จะมีสีส้ม เนื้ออ่อนนุ่มคล้ายเจลาตินนะคะ คลิปนี้จะทำให้ทราบว่าลูกพลับอาจจะช่วยได้หลาย ๆ อาการที่คุณเป็นอยู่ก็ได้ เพราะประโยชน์ของเขามีมากมายเลยทีเดียว สรรพคุณของลูกพลับนะคะ ข้อ 1 เมื่อนำลูกพลับมาหมักประมาณ 1 ปีขึ้นไปจนมีรสเปรี้ยว จะถือว่ามีสรรพคุณทางยาในการช่วยบำรุงร่างกาย แก้อาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ข้อ 2 ลูกพลับช่วยบำรุงสายตา ป้องกันต้อกระจกหรือตาฝ้าฟาง หรือโรคจุดรับภาพเสื่อม ข้อ 3 นะคะ ช่วยบำรุงลำไส้ ปอด ม้าม จึงแก้หอบหืด บรรเทาอาการโรคหัวใจและปอดได้ ข้อ 4 ลูกพลับนั้นเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น จึงช่วยแก้กระหายน้ำ บรรเทาอาการร้อนใน แก้ไข้ แก้ไอ ขับเสมหะ ข้อ 5 นะคะ จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะมีวิตามินซีสูงมากนะคะ จึงทำให้ร่างกายต้านทานไวรัสและราที่ก่อให้เกิดโรคได้ ข้อ 6 นะคะ ผลสดรักษาอาการท้องเดิน อาการบิด ถ่ายเป็นมูกเลือดในเด็ก แก้จุกเสียดท้องอืดได้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ หากดื่มเหล้าหรือได้รับพิษจากเหล้าก็สามารถรับประทานลูกพลับสด ก็จะสามารถขับพิษได้ดีค่ะ สำหรับข้อ 8 นะคะ ลูกพลับช่วยชะลอความชรา เนื่องจากมีวิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีน ลูทีน ไลโคปีน และเทปโตแซนติน สารเหล่านี้นะคะ จะทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ป้องกันและชะลอริ้วรอยเหี่ยวย่น จุดกระ สายตายาว และกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นั้นเป็นตัวชี้วัดความชราของร่างกายนั่นเองนะคะ ข้อ 9 ลูกพลับจะช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต เพราะมีแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ ที่เป็นสารขยายหลอดเลือดและลดแรงดันเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี และป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เพียงรับประทานลูกพลับวันละลูก ก็จะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดี ได้มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ